คนสวยเยอะมาก นะฮะคนสวยเยอะเนาะ คนสวยเยอะ มีความรู้สึกว่าเกินคาดอ่ะ คนสวยเยอะจริงๆแล้ว character ที่แตกต่างกันลูกครึ่งก็สวยอ่ะ ลูกครึ่งสวยเกือบทุกคนเลยอ่ะ สวยๆอ่ะคืออะไรอ่ะ เริ่มต้นจากปทุม นะฮะสวยเยอะมาก นะฮะ เยอะมากๆฮาน่า นครพนม ก็สวยครับเพราะว่าน้องเขามีตำแหน่งระดับสากลอยู่แล้ว นะฮะ แล้วก็ ผิวสีนี่สวยเยอะมาก ยังนึกไม่ออกหลายคนมากอ่ะเดี๋ยวพูดผิด แองจี้สุพรรณอยุธยาสวย แพรวนิชสวย กิฟกมลพรนครศรีสวย นะฮะชลบุรีอ่ะสวยเฉยเลยอ่ะ ลพบุรีสวย เชียงใหม่ สวย กิฟสวยมากตัวจริง <coughs> น้องๆที่ทำแคมเปญ น้องๆที่ทำแคมเปญ 1.2 ล้าน นะฮะขายคนเดียวก็ได้หรือจะชวนทีมชวนเพื่อนมาช่วยขายก็ได้นะครับ แต่ทุกครั้งที่ขายต้องมีเราอยู่กีกี้สวยครับ กีกี้ก็สวยมันเยอะมากอะจังหวัดภาคอีสานผมจำจังหวัดไม่ได้ผมกลัวพูดผิดจังหวัด <coughs> ผมกลัวพูดผิดจังหวัดมากๆนครพนมก็สวย นะฮะมหาสารคามสวย จันทบุรีสวย ที่พี่ฟ้าไปงานอะ เร็วๆทุกคน ไปกดตะกร้ากันก่อน ระยองลูกครึ่งใช่ไหมก็สวยนะครับแต่กระแสจะไม่มีต้องเติม เบื่อไหมว่าบอสพูดอะไรคนก็ไปแซะคุณกู๊ดมันยากอ่ะเราจะห้ามคนพวกนี้มันห้ามไม่ได้เพราะว่าเขาอยู่ไม่ได้ไงถ้าเขาไม่ได้แซะเรา engagement ไม่มีคนไม่สนใจอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นอย่างนั้นจริงๆมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ ผมเห็นแล้วเหนื่อยทุกคนไปซื้อกันแดดจะได้หายเหนื่อยไป คุณกู๊ดคุณลองคิดดูสิว่าถ้าเป็นเรายังไง ถ้าเป็นเราเนี่ยคุณกู๊ดแค่นี้ยังบอกเหนื่อยถ้าเป็นเรานี่เป็นยังไง เป็น MGI นี่จะต้องแข็งแรงมากทุกคนทั้งตัวเจ้านายคือตัว CEO ตัวทีมงาน ตัว Marketing ผู้ช่วยผมทุกคน ผู้ช่วยผมทุกคนต้องแข็งแรงหมด นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ เป็นพี่เอ็ม คุณเทเลซ่า นะฮะ <coughs> คนที่คุณไม่รู้จักหลายๆคน คุณปูใช่ไหมคุณแพรคุณเชอรี่โอ้โหพวกนี้เขาแข็งแรงมาก นะฮะ พี่แวนพี่แชมป์ นะฮะ พี่เจมส์พี่เต้ยพี่โจ เนี่ยพวกนี้เป็นผู้ช่วยติดตัวผมหมด ทุกคนก็ต้องแข็งแรงมากแล้วก็พัฒนาตัวเองเขาไม่ท้อแท้หรอกเพราะว่า สู้กับคนที่เป็นอวตารเขา ผมมีเทคนิคในการสอนพนักงาน บางเพจเอาข่าวไปบิดเบือนก็เป็นอย่างนี้แหละครับเขาชอบบิดเบือน <coughs> เขาชอบบิดเบือนอยู่แล้ว บิดสังคมเราอย่างเงี้ยครับ คนพวกนี้ชอบทำตัวเป็นฮุนเซนเนี่ย <laughs> เหนื่อยแทนเลยแต่พนักงานผมเก่งนะอย่างเมื่อวานนั้น เมื่อวาน orientation พี่แวนพูดคนแรก พี่แวนพูดดีไหมทุกคน ผมว่าพี่แวนพูดดีนะ มีวุฒิภาวะพูดดี จังหวะดี บุคลิกดี ดูเป็นผู้ใหญ่ ชัดเจน นี่คือคนคุณภาพของบริษัท เข้าใจง่าย พี่แวนงานเขาก็เยอะ เขาไม่ไปสนใจ คนที่ไปแกล้งเขาหรอก <coughs> นะฮะ พี่แวนเดินทางต่างประเทศแทบจะเดือนเว้นเดือน ทีมงานเราค่อนข้างมีระบบคุณกู๊ดวางไว้หมดเลย นะฮะระบบสื่อสารกันดีมาก นะฮะ คนต่อไปนี่ ทำงานอยู่กับผมมาเท่าไหร่10 14 15 ปีแล้ว15 ปีแล้ว คนพวกนี้อยู่กันมาเป็นประมาณเป็น10 ปีแล้วนะทุกคน อยู่กันมาเป็น10 ปีแล้ว ทุกคนรีบไปกดกันแดดก่อนเล่าให้ฟังไปเรื่อยๆ โอ้ยพี่เต้ยเขา ไม่มายหรอกครับเชื่อผม พี่เต้ยเขาไม่มายพี่เต้ยเขาเป็นคนชัดเจนนะครับ เรื่องสื่อเรื่องเพจ จะอนุญาตใครไม่อนุญาตใคร บอกอีกทีหนึ่งนะไม่ต้องมาลงที่ผมเลยนะ ตอนนี้ผมยกอำนาจให้พี่เต้ยเป็นอำนาจเบ็ดเสร็จเลยนะครับ บางครั้งพี่เต้ยโหดกว่าผม โดยเฉพาะวันงานมันแข็งแรงด้วยโครงสร้างอะครับ MGI มันอยู่ในตลาดหลักทรัพย์เราพูดได้เลยนะเราเป็นบริษัทนางงามบริษัทแรกในประเทศไทยและในโลก ที่เข้าตลาดหลักทรัพย์ ด้วยคำว่านางงาม <coughs> ด้วยพื้นฐานการจดบริษัทจากนางงามจริงๆและ original มาจากนางงาม เชื่อมั่นในตัวบอสขอบคุณครับและเป็นบริษัทแรกจริงๆ ลูกค้าอร่อยมากฝั่งเราขอบคุณครับสบายดี <coughs> ในเมื่อมันเป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์มันก็แข็งแรงด้วยตัวมัน ผมก็มีหน้าที่ขยายงานอย่างเดียวครับส่วนโครงสร้างข้างล่างมีแผนกดูแลอยู่แล้วหลายคนไม่รู้จักหลายๆแผนกหลายคนไม่รู้จักหลายๆคน เยอะแยะคนเป็นร้อย หัวหน้าแผนกมีเป็น10ตอนนี้บริษัทที่ จะขยายลงไปค่อนข้างเยอะมากนะฮะนางงาม ก็ถือว่าแข็งแรงหาเงินได้เก่ง หาเงินได้เก่งก็ปีนี้ก็จะเป็นอีกปีหนึ่งปีแรกที่เราจะได้นางงามสาย MU มา ช่วยทำงานนะครับ รับคนที่รัก อ๋อต้องรักจริงๆครับ เรื่องการสัมภาษณ์งานนี่ที่ออฟฟิศเป็นเรื่องซีเรียสมาก เราจ้างบริษัท professional ในการ cast คนทำงานนะครับ ที่ออฟฟิศไม่มีเส้นไม่มีสายนะครับ ใครฝากพนักงานมาฝากอะไรมานี่ไม่รับเลยนะฮะต้องผ่านการตรวจสอบจริงๆขิงเป็นยังไงขิงสุราษฎร์ใช่ไหม ก็โดดเด่นดีครับในฐานะที่ ขิงเองก็ <coughs> อยู่ในวงการนางงามมาแล้ว พนักงานทุกคนค่อนข้าง เป็น professional เยอะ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  ทุกคนยังไม่ค่อยรู้จักคุณปู คุณปูผู้ช่วยผมอีกคนหนึ่งนี่ก็แบบล้านนาพาเมาเมาเร็ว ล้านนาพาเมาวันนี้ไปบ้านโป่งกันหรือเปล่าล้านนา ใช่วันนี้ไหม ถ้าเผอิญว่าพี่ปูไม่ค่อยได้ present ในที่สาธารณะ พี่ปูคุม PD พี่ต้องไปอ๋อโอเค พี่ปูคุม PD แล้วก็ช่วยผมดูเรื่อง การทำ production อยากให้มีรอบดีเบต กำลังคิดกลยุทธ์อยู่เหมือนกันแต่ว่าไม่อยากให้ซ้ำแบบสไตล์เดิมๆ MUT จะมีรอบ speech ไหม <coughs> ตอนนี้ยังไม่ได้แบ่งเป็นรอบนะฮะแต่ว่าจะมีอีเวนท์ที่แบบเล็กๆอย่างเงี้ย ที่แข่งกัน ออกความเห็นอะไรเงี้ยมีครับ มีฮะ จับ roommate วันไหนใกล้ๆก่อนครับ ใกล้ๆก่อนใกล้ๆก่อน อาจจะจับที่เกาหลีก็ได้ อาจจะจับที่เกาหลีก็ได้นะครับใครที่ไปเกาหลีได้แคมเปญเกาหลีก็จะเป็นผู้ที่จับ ให้เพื่อนก็ได้ เร็วๆเร็วใครไม่ได้ไปเกาหลีนี่พลาดมากนะฮะ สะใจที่บอสครอง MUT และบริหาร MU ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ให้กำลังใจครับ แต่ว่าเนี่ยแหละครับมันก็ทำให้ทุกคนต้องตามอิจฉากันอย่างนี้มันเหนื่อยฮะ มันไม่เหนื่อยหรอกครับแต่อยากให้เขาแบบหยุดอิจฉาแล้วทำตัวกลางๆแล้วลองหันหน้ามารู้จักผมไหม คือถ้าเกิดสมมติว่าคุณยังรัก Miss Universe อยู่อะไรอย่างเงี้ย มันไม่มีวิธีไหนแก้ได้นอกจากว่า เรา คุณต้องปรับตัวมาว่ายอมรับในความเป็นจริงว่าเราเป็นผู้ที่ได้ลิขสิทธิ์แล้วเราก็เข้าไปบริหาร Miss Universe ด้วยอันนี้คือความจริง พอคุณเข้าใจความจริงแล้วเนี่ย คุณจะแอนตี้และปฏิเสธยังไงเนี่ย ชีวิตมันก็ต้องเป็นอย่างนี้ต่อไป เพราะฉะนั้นมันก็มีอยู่สองทางเลือก ก็คือถ้าคุณคิดว่าคุณไม่สนใจเราจริงๆคุณ ไม่รับเราคุณไม่ยอมรับคุณไม่ยอมคุณก็แค่แยกจากเราไป แล้วก็อย่าให้คุณค่าเราด้วยวิธีใดๆ ไม่ว่าจะเป็น พูดถึงในทางไหนก็ตาม ใส่ร้ายป้ายสีก็ตามหรือการปั้นเรื่องใดๆก็ตามก็ไม่ต้องทำเพราะว่าเวลาเหล่านั้นเป็นเวลาที่มีคุณค่าสำหรับคุณ ถ้าคิดจะไม่สนใจเราก็ ตัดจากเราไป นะฮะหรือ คิดว่า Miss Universe คือเวทีที่คุณรัก คุณก็ inbox มาบอกว่าคุณรักยังไงนะคุณพร้อมปรับตัวกันไหม นะฮะ คุณพร้อมปรับตัวกันไหมที่ New Era of Universe มันจะมาอยู่กับ MGI ถ้าคุณคิดว่าคุณปรับตัวได้คุณก็บอกเราเราก็ยินดี ให้โอกาสคุณในการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้ว <coughs> แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ลิขสิทธิ์ใดๆทั้งหมด มันเป็นของผมมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้เพราะเราเป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ นะฮะ ในเมื่อ MGI ที่มีเจ้าของ 9,000 กว่าคนกับ 10,000 คน เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ Miss Universe Thailand นะฮะมันก็จะต้องดำเนินต่อไปแบบนี้ครับ มันเอาลิขสิทธิ์คืนให้คนอื่นไม่ได้อยู่แล้วมันเป็นเรื่องธุรกิจ นะฮะ <coughs> นะฮะ ไม่ได้ลงไปเล่นครับ ไม่เคยคิดจะลงไปเล่นแต่ผมมีหน้าที่ปกป้องนะ การไม่เล่นเนี่ยมันเป็นปัญหา ถ้าเกิดบางอย่างมันเป็นของที่ปลอมเกินไป fake news เกินไปถ้าเราไม่ลงไปอธิบายมันพังนะ มันพัง เพราะว่าคนที่เขาทำอ่ะเขาไม่สนใจหรอกเขาอยากได้เพียงแค่ ความสะใจอยากได้กระแส นะฮะ แล้วก็เขาไม่มีความลึกจิตใจใต้สำนึกเหลือเพราะฉะนั้นการที่เราไม่ปกป้องมันก็เป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสม Lady B ฉายที่เรไหมครับเราขายสายหนังไปทั่วโลกอยู่แล้วครับ คือ ผมว่าทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ที่ความจริงอะครับ <coughs> ความจริงเป็นสิ่งที่ ไม่ตายแล้วก็มีหนึ่งเดียว ต้องยอมรับมันว่าความจริงคืออะไร แล้วคุณจะไปต่อไหมถ้าคุณไม่ไปต่อคุณไม่ชอบคุณก็หลบไปก็จบครับ เร็วแต่ถ้าเกิดสมมุติว่า คุณคิดว่า คุณยังอยากที่จะสนุกกับมันก็ปรับตัวมาบอกกันแล้วเดี๋ยวเราก็ ช่วยๆกันไปเท่านั้นเองครับ แค่นั้นเองครับ มันมีทางเลือกอยู่แค่นี้ครับ มันมีทางเลือกอยู่แค่นี้จริงๆมันไม่มีอย่างอื่น แต่ถ้าเลือกที่จะ ทำเฟกนิวหรือกลั่นแกล้งกันหรือจงเกลียดจงชัง กันตลอดไปอ่ะ คนที่ <coughs> ลำบาก แล้วมันก็คนที่ เสียมันไม่ใช่ทางเราอย่างเดียวนะครับทางคุณมันก็เสียไปเรื่อยๆ สุดท้ายอ่ะมันก็เป็นเรื่องอยู่สองผิด คือหนึ่งผิดกฎหมาย สอง ผิด ทางด้านศีลธรรม จริยธรรม ซึ่ง ผิดกฎหมายก็ต้องใช้กฎหมายดูแล ผิดศีลธรรมจริยธรรม ปากพูดอย่างหนึ่งแต่หลังบ้านทำอย่างหนึ่ง ยังโจมตีเราอยู่ตลอดอย่างเงี้ย สิ่งที่ คนนั้นจะได้รับอ่ะมันก็คงเป็นเรื่องของกรรม ความทุกข์ความยากจน นะฮะ โรคภัยไข้เจ็บ นะฮะ ความล้มเหลวมันก็จะมาสู่คุณ และ <coughs> วงล้อมที่คุณ อยู่ ชั่วกับชั่วกัน ไม่มีวันจบ อันนี้เรื่องจริง อันนี้พูดถึงคนทั่วไป พูดถึงหลักการเลยผมเห็นมาเยอะแล้วในชีวิตตั้งแต่เด็ก จนวัยรุ่นจนตอนนี้ก็เริ่มแก่ จนตอนนี้ก็เริ่มแก่ นะฮะ เพราะฉะนั้น ไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ให้พิจารณาไว้สองอย่าง ในชีวิตของคน ถ้าเรื่องที่จะไปเกี่ยวพันกับคนอื่นข้อหนึ่งผิดกฎหมาย ที่ ไปใส่ร้ายเขาไหมข้อความเท็จไหม นะฮะ สักพักหนึ่งมันก็เหลือเฉพาะกลุ่ม หรืออวตารด้วยกันเองที่เชิดชูกันเองคนนอกเขารู้หมด ถ้ามันเท็จมันใส่ร้ายมันละเมิดไปหนึ่งเป็นการผิดกฎหมายข้อที่สองต้องคิดว่าการที่เราเขียน เรื่องปลอมๆออกไปเนี่ยมันผิด มันเป็นเวรเป็นกรรมไหม เป็นการกลั่นแกล้งคนอื่น นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเห็นว่ามันเป็นเวรเป็นกรรมกรรมนั้นต้องกลับไปสู่คุณอยู่แล้ว 1,000,000%คุณจะต้องเจอทั้งกฎหมายและกฎแห่งกรรม ชีวิตคุณจะเหลืออะไร ไม่มีอะไรดีขึ้นหรอก Universe ก็คือ Universe ครับ <coughs> Universe ก็คือ Universe คุณเห็นแล้วชัดเจน Performance ผู้เข้าประกวดวิธีการใช้เสียง การทำเวที Universe คือ Universe ครับ Universe ก็คือ Universe แกนก็คือแกนครับ นะ เหนื่อยไหมไม่เหนื่อยครับไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยนอกจากนอนน้อย เท่านั้นเอง นอกจากนอนน้อยเท่านั้นเอง ไม่เหนื่อยครับถ้ามีโอกาสปั๊บก็จะแบบแอบหลับเลยอ่ะ แอบหลับเลยพรุ่งนี้ก็มีงานใช่ไหมพรุ่งนี้วันที่เท่าไหร่ทุกคน ก็มีงาน เดี๋ยว weekend นี้อย่าลืมนะทุกคน weekend นี้ทุกคน12 13ต้องไปเซ็นทรัล เวสเกต เซ็นทรัลเวสเกตนะ